สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับเอามือปิดปากไว้มือนึง สวัสดีกับช่อง
พี่นนท์ค่ะ
รถขยะซิ่งบ้านป่า
บ้านป่า
อะไรนะเอาเร็วดีๆ
รถขยะซิ่งบ้านป่า
รถขยะซิ่งบ้านป่า
ช่วยกด
ไลค์กดแชร์กดแชร์กด subscribe
ไลค์กดแชร์กด subscribe
กดติดตามกดกระดิ่งช่อง
พี่นนท์
กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องรถขยะซิ่ง
รถขยะบ้าน
บ้าน
บ้านป่า
ป่า
ป่าโอเควันนี้ก็เป็น วันเกิดของน้องอะไรนะ
น้องกวางค่ะ
กวาง
กี่วันแล้ว วันที่เท่าไหร่วันเกิดหนูวันที่เท่าไหร่ลูก
วันที่20
อ๋อ20พี่นนท์ก็ไม่มีมากของอันนี้มันก็เป็น เนี่ยครับ มาจาก ที่พวกเราเก็บได้ก็เอามาให้น้องกันเนาะ ก็จะเป็นของขวัญชิ้นเล็กๆน้อยๆไม่มีค่าอะไรหรอกแต่มันก็เป็นคุณค่าทางใจหนูให้ birthday ลูกไม่ใช่ของใหม่นะ ไม่ใช่ของใหม่เอาเปิดดูก่อน ไม่ใช่ของใหม่นะลูกเป็นของที่ว่าเขาแต่เราก็ใช้ได้เนาะ โอเค
แม่จะซื้อแบบนี้ให้อยู่แล้ว
นี่น่าจะเป็นเอามาจากโรงเรียนนานาชาตินะเนี่ย นี่จะมีของแท้ เดี๋ยวพี่นนท์ไปก่อนสวัสดีก่อนแล้วสวัสดีเอาวันนี้มีแค่นี้นะครับเดี๋ยว ยังไงค่อยว่ากันดีกว่าเนาะเพราะว่าผมมีงานต่อไปวิ่งหมูอีก เอาเจ้าสวัสดีก่อนเอาสวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยกดไลค์
กด
กดไลค์
แชร์กด subscribe กด
กด subscribe และกดกระดิ่ง
กระดิ่งกด
กดติดตามให้ช่องรถขยะซิ่งบ้านป่า
ตาม ขยะซิ่งบ้านป่า
โอเคชนมือไปแล้ว ชนมือ ไปแล้วพี่นนท์ไปแล้วมีงานต่อเนาะ
บ๊ายบาย
ครับ bye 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 สวัสดีครับ
พรุ่งนี้พี่นนท์มาไหม
ยังไม่แน่ใจเลยครับ ก็ เป็นน้องๆที่ อยู่หมู่หนึ่งก็เป็นวันเกิดของน้องผู้หญิงคนหนึ่งเราก็จำชื่อไม่ค่อยได้ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็น ของ วันเกิด เด็กที่แต่มันก็เป็นของที่ยังไงล่ะ มันเป็นของ ที่พวกเรา เก็บมาได้ดีกว่าเราเอาไปทิ้ง เราก็ให้เด็กน้อย พวกนี้นะครับเบิกเด็กน้อยที่ พ่อแม่ยากจนหรืออะไรที่เขาไม่มีจะกินหรือมีจะกิน แต่อาจจะไม่มีเงินเก็บ ก็ เอาเป็นว่าของที่เรามา เราไม่ได้มาขายมาอะไรนะครับส่วนหนึ่งของดีเราก็ขายอีกส่วนหนึ่ง ถ้าไหนพอใช้ได้หรือพอเล่นได้เราก็จะมาให้เด็กน้อย ตามหมู่บ้านที่ เรา ได้ผ่านแล้วได้รับผิดชอบเก็บขยะตามหมู่นั้นๆวันนี้ก็ มีภารกิจต่อเนาะ ยังไงช่วยฝากช่องรถขยะซิ่งบ้านป่า ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม พวกเรา เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ ทีมงานกำจัดขยะ มูลฝอย ทั้งทุกจังหวัด เพื่อนๆทุกคน ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับ ใช้รถใช้ท้องถนนก็ ระวังกันด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้องๆใครเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคครับ ไงก็สวัสดีกับ ทริปนี้ของน้องๆมองกวางหมู่หนึ่ง ดีอกดีใจ ก็ พี่นนท์มารถขยะพี่นนท์มา แล้วก็เป็นของเด็กที่ว่ามันอยู่อย่าลิขสิทธิ์จะลงเลยนะครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นของเล่นที่เราเอามาให้น้องๆหนูๆ ช่วยกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อ จะได้ รับแจ้งเตือนคลิป ของ รถขยะซิ่งบ้านป่า เป็นกำลังใจ ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา สวัสดีครับกับช่องรถขยะซิ่งบ้านป่า